รอผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของบัวขาวบัญชาเมฆกันอยู่นะครับ อย่างนายทองดีฟันขาว อาจจะต้องร้องเพลงรอต่อไปแบบไม่มีกำหนดนะครับ เพราะว่าบัวขาวเพิ่งจะออกมาบอกว่ามี plan ที่จะรื้อนะครับเพื่อแก้โปรเจกต์ให้ใหญ่กว่าเดิม บัวขาวเขาบอกมาแบบนั้นครับ
ลงทุนปิดค่ายเอาใจแฟนๆ กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักมวยชื่อดังบัวขาวบัญชาเมฆที่ร่วมมือกับผู้สนับสนุนจัดกิจกรรม Smile Fight Smile Plan ชกกินฟินแซบ0%งานนี้ผู้สื่อข่าวบันเทิง News ของเราก็ได้ตามไปอัปเดตถึงความคืบหน้าภาพยนตร์ ทองดีฟันขาวที่เจ้าตัวรับบทนำตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้ว ซึ่งทางบัวขาวก็เผยว่าทางผู้สร้างได้เลื่อนการเปิดกล้องไปอย่างไม่มีกำหนด เพราะต้องปรับแผนใหม่ เนื่องจากมีนายทุนต่างชาติสนใจมาร่วมแจมด้วย และคาดว่าจะต้องเป็นงานยักษ์กว่าเดิมอย่างแน่นอน ส่วนรายละเอียดต่างๆ ขออุบไว้ก่อนค่ะ
ต่างประเทศก็เข้ามาร่วมสนับสนุนแล้วก็ร่วมลงทุนด้วยนะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะมา ไม่เปลี่ยนในรูปแบบใหม่ในเรื่องใหม่ อาจจะเป็นหนังแน่นอนนะครับ แต่ว่ารูปแบบใหม่ก็คืออาจจะไม่ใช่แค่หนังแบบไทยๆอย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นโกอินเตอร์มันจะมีนักแสดง ต่างชาติมาร่วมด้วย ก็ยังครับก็ยังไม่เผยออกมาว่าจะประกบกับอะไรอะไรยังไงครับแต่ว่าเขาก็จะวางตัวแบบบุคลิกของเราแล้วไปวางบุคลิกของอีกคนหนึ่งต่างประเทศว่าจะออกรูปแบบไหน
จะเป็นหนังร่วมทุน
ร่วมลงทุนครับครับผม
อันนี้คือยังเป็นพี่บินดูอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับพี่บินอยู่แน่นอนครับ
อันนี้พอจะได้ไหมคะว่าต่างประเทศที่มานี่เป็นของค่ายไหนอะไรยังไง
ยังบอกไม่ได้ครับยังบอกไม่ได้ เพราะว่ามันมีหลายบริษัทที่อยาก จะตกลงกัน